ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะจะเอาอันนี้ให้นิกกี้นะคะ
นั่นแหละ
นี่มาช่วยให้แม่หน่อยครับนุ่ม
ป้อนปากแล้วป้อนปากเลย
นี่จ้าเอาป้อนเลยเนาะ นี่ค่ะ มันไม่กินบ่อ๋อไม่ต้องการอันนี้นะ
อืม ทำไม
ตับแล้วทำไงเนาะ เปลี่ยนสิครับ
ผู้ใหญ่บ้านเอาปิ้ง ไก่มาให้
อ๋อได้การแล้วเพิ่นชอบตับเนาะ
อันนี้กิน
ที่ชอบกินตับ
แล้วก็กินตับ
นี่นะคะ เออเพิ่นชอบตับ ชอบตับก็ไม่ว่าเนาะ โอ้สุดยอดนะคะ
เนี่ย
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับตอนนี้ แม่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มันกลัวแย่งไง
เอา ปิ้งตับปิ้งไก่มาให้กับ
จะเอาไว้เลย
นิกกี้ชอบใจใหญ่เลยครับ
ชอบใจอ๋อ
น้องโอเป็นคนป้อน
กินเป็นด้วยเนาะ นี่ก็คือ นะลุงจิมมี่ยังไม่มาเนาะค่ะ
ได้ครับ
จ้าน่ารักนะคะน้องก็ช่วยป้อนนะคะ
ไก่ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ช่วยป้อนตับให้นิกกี้นะคะ
เขาจะเลือกกินบางอย่าง
เหรอ
เขาจะเลือกกินเนาะค่ะ
อาหารเม็ดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กิน
โอ้
ว่าติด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  <laughs> ให้เพื่อนมันด้วยนะคะ
มันด้วย วันนี้ไม่ฮื้อใครเมื่อกี้
เพราะว่าลุงจิมเคย
มันเคย
ให้กินนะคะเนาะ
แต่มันไม่เอาตูด
ตูดไม่เอาเนาะ
ตูดไม่เอา
เลือกกินก็ได้เนาะ
มันเลือกกินไม่กิน
แล้วแบบนี้มันจะกินไหมล่ะ
เนี่ยผู้ใหญ่งงทำไมไม่กินตูด
เนาะงงงงงง
เกี่ยวไหม
เดี๋ยวลองแบบนี้นะคะหนังเนาะ ดมดูละ
แต่ไอตัวแดงกินแม่ผู้ใหญ่ไอตูดเนี่ยตัวแดงกิน
ตัวแดงก็ให้เพื่อนมันกินไปเลยเพราะว่าอยู่ข้างล่างเนาะ เอ๊ะ
ไม่เอา
ไม่เอาซะด้วยเนาะ ไหนตับหมดแล้วบ่ ยังนะคะ มันก็รออีก เอานะคะปีกเนาะเอาไม่กินจริงๆด้วยให้เพื่อนมันเลยเนาะ เอาพอแล้วเอาแค่นี้ก็พอ เอาอีกสองไม้ เออชอบตับมากไม่น่าละลุงจิมมี่ถึงบอกว่าเอาแต่ตับนะ
เอาดิ
เอาเดินมาทางนี้ละ
ครับ
นี่นะคะ น้องก็ ป้อนนะคะ เพราะว่าลุงจิมไม่อยู่ก็น้องก็รับภาระเลยค่ะ <laughs> ช่วยแม่ใหญ่นะคะ ให้อาหาร นิกกี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนมันก็มีนะคะ ได้กินทั่วหน้าเลยนะคะ
ใช่
ยังไม่หมดเลย <laughs> เยอะมาก
ยังไม่หมด เยอะมากเลยนะคะ เอาไว้เที่ยงก่อนด้วยนะนิกกี้นะ
กินตอนเที่ยงด้วยนะ
ค่ะพอแล้วครับ ขอบคุณนะคะ ทำหน้าที่แทนลุงจิมมี่นะคะ
โอ้
ไปแล้ว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เนาะอย่าแย่งกันอันนี้เราให้ได้ไหม เอาไปแล้วติดแล้วนู่น วิ่งตามน้องไปแล้วนะคะ นิกกี้ก็วิ่งตามน้องไปเลยค่ะนู่น
ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวถือให้แม่ผู้ใหญ่ดีกว่า ถ่ายให้
เราจะให้ไอ้นี่กินด้วยบ่
แล้วแต่แม่ผู้ใหญ่เลย
เนาะแบ่งให้มันกินด้วยเนาะ
นี่ครับแม่ผู้ใหญ่ครับ
เพราะว่านิกกี้ก็ไปแล้วล่ะค่ะ อิ่มแล้วก็ไปกับน้องแล้วนะคะ นี่ค่ะแบ่งเนาะ กลัวมันจะกัดกันนะคะ
ครับ
นี่เอาตัวนี้ไปนี่
โอ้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 
เลือดของนิกกี้ด้วย
แม่ผู้ใหญ่เนาะ
อีกหนึ่งตัวยังไม่ได้กิน แบ่งสรรปันส่วนนะคะอันนี้นี่ อันนี้ หน้าเลย
อันนี้แม่ผู้ใหญ่ครับ ก็ นำอาหารมาให้หมาหน้าร้านหมอหนุ่มเนาะเนี่ยครับแม่ผู้ใหญ่เนาะ
อ้าวครับ เรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เนาะ
<laughs> แม่ผู้ใหญ่นิ่มเนาะนี่ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ให้นิกกี้แล้วเนาะก็เหลือ
จ้าอันนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ให้นิกกี้กินตอนเที่ยง
เจ้ากอล่ำตัวแดงตัวดำเนาะอ๋อตอนเที่ยงเนาะ
จ้า
ครับขอบพระคุณแม่ผู้ใหญ่เนาะ
จ้าขอบคุณหมอหนุ่มนะคะ
ครับ ครับผมครับครับครับนี่ครับแม่ผู้ใหญ่เนาะ
จ้า
นี่ครับ
นี่ค่ะก็ได้
นำอาหาร
กินอิ่มทั่วหน้าแล้วนะคะ
กินทั่วหน้านะครับ
เอามาส่งให้ทุกเช้าเลยนะครับเนาะ
ใช่เลยครับ
ค่ะทุกเช้าเหลืออีกหนึ่งเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็
อันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่ก็นำอาหารมาให้สองมื้อนะเช้ากับกลางวันกับนิกกี้แล้วก็
ข อขอบคุณ FC นะคะทุกท่านค่ะ ที่กดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
เจ้าดำเจ้ากอลัมนี่คือเจ้าแดง
คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมครับ